อยากจะเล่าให้ฟังว่าทำไมเราถึงได้มาทำช่องพยาบาลใส่ใจกันค่ะ
ที่ติดตามจากคลิปของพยาบาลใส่ใจนะคะ มีประโยชน์มากค่ะ อย่างเราชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยบางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อเราเจ็บไข้ได้ป่วยเราจะปฏิบัติตัวอย่างไร พอเราได้ฟังพยาบาลใส่ใจพูดทำให้เรามีความรู้ทางด้านนี้มากขึ้น เอาไปจะปฏิบัติตน อ่า จากสิ่งที่เราไม่รู้ เราก็ได้รู้ ขอให้ติดตามทุกคนนะคะ มีประโยชน์ค่ะ
พยาบาลใส่ใจจะไปต่อไม่ได้เลยค่ะ ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนที่ดีจากผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ตั้งแต่วันแรกที่เราเริ่มทำคลิปนะคะ จนถึงปัจจุบันค่ะ ก็ประมาณ หนึ่งปีครึ่งแล้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตาม และทุกยอดวิวที่รับชมคลิปของเราค่ะ รวมถึงข้อความให้กำลังใจต่างๆนะคะ จากทุกช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใน inbox page หรือว่าในคอมเมนต์นะคะ พยาบาลได้อ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพยาบาลใส่ใจอีกแล้วนะคะ วันนี้พยาบาลใส่ใจได้ทำคลิปมาประมาณหนึ่งปีแล้วนะคะ พยาบาลใส่ใจขอขอบคุณผู้รับบริการทุกท่านนะคะ หรือว่าผู้ที่ติดตามช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นทางช่อง YouTube หรือว่าช่องทางทางเพจของเรานะคะ อ่าอยากจะเล่าให้ฟังว่าทำไมเราถึงได้มาทำช่องพยาบาลใส่ใจกันค่ะ เมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีก่อนนะคะ พยาบาลก็ได้มีโรคประจำตัวเหมือนทุกๆคนกันเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเราจะอยู่อย่างไงให้มีความสุขกับโรคที่เราเป็นนะคะ และเราไม่เครียด เมื่อคุณหมอบอกว่าคุณเป็นโรคประจำตัวโรคนี้ โรคนี้ หรือโรคนี้นะคะ เราจะทำใจอย่างไรดีใช่ไหมคะ เวลาคุณหมอบอกว่า อ่า คุณเอ คุณเป็นโรคความดันโลหิตสูงค่ะณวันนั้นผู้รับบริการแต่ละคนอาจจะไม่ได้เตรียมใจตัวเองมานะคะ ว่า ฉันอายุเท่านี้จะต้องมีโรคประจำตัวแล้วหรอ อย่างพยาบาลอายุ สามสิบห้า หรือ สี่สิบ ปีนะวันนั้นอายุ สามสิบห้า ปี ฉันมีโรคประจำตัวเป็นโรคนี้ ในขณะที่ฉันยังรู้สึกว่าแข็งแรงอยู่เลยใช่ไหมคะ ณวันนั้นอาจจะรู้สึกว่า อ่า ฉันมีโรคประจำตัวแล้วหรอเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้ทุกคน เมื่อเราได้รับรู้แล้วว่าเป็นโรคประจำตัวนะคะ หรือว่ารับรู้ว่าเรามีโรคประจำตัวโรคใดโรคหนึ่งนะคะ สิ่งแรกที่อยากให้ทำเลย เราต้องยอมรับตัวเองก่อนนะคะ ว่าเราได้ใช้ร่างกายของเรามาเนี่ยระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ ไม่ว่าตั้งแต่อายุน้อยๆเลยนะคะ เราเกิดมาเนี่ยสายตา ดวงตาใสแป้วเลยค่ะ แต่ด้วยระยะเวลาที่ผ่านไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโดนแสงแดดนะคะ โดนลมหรือว่าสิ่งแวดล้อมนะคะ ดวงตาของเราอาจจะมีอาการ ขุ่นมากขึ้นนะคะ หรือว่ากระจกตาขุ่นมากขึ้นนะคะ หรือว่าร่างกายในส่วนต่างๆของร่างกายเรานะคะ ไม่ว่าจะเดินเยอะยกของหนักนะคะ อาจจะมีอาการปวดหลังปวดเข่านะคะ เพราะว่าเราได้ใช้ร่างกายของเรามาระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ สิ่งแรกที่เราต้อง รู้สึกเลยว่าที่คุณหมอบอกเราว่า คุณเป็นโรคนี้นะ เราต้องยอมรับในสิ่งตรงนั้นก่อนนะคะ ว่าเราได้ใช้มาพอควรแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เราได้ยอมรับแล้ว เรามาหาวิธีการในการบำรุงนะคะ หรือว่าการดูแลตัวเองนะคะ เพื่อป้องกันนะคะ หรือว่าการดูแลเพื่อให้ชะลอความเสื่อมในส่วนนั้นนะคะ หรือว่าบำรุงรักษานะคะ พยาบาลลองยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ เช่น ขนาดรถยนต์ของเรานะคะ ยังมีการเปลี่ยนล้อนะคะ หรือว่ามีการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะคะ หรือว่ามีการเติมน้ำมันถ่ายน้ำมันเครื่องตลอดเวลาเลยค่ะ ในขณะที่ร่างกายของเราเนี่ยใช้งานมาตั้ง สามสิบ ปี สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปี หรือว่า หกสิบ ปีแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีการเสื่อม ผุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระดูกนะคะ หรือว่าอะไหล่ส่วนต่างๆของร่างกายของเรานะคะ ก็อาจจะเสื่อมโทรมตามระยะเวลาได้ค่ะ ด้วยเหตุนี้เองว่าตอนเราป่วยเนี่ย พยาบาลคิดว่า พยาบาลรู้ว่าจะต้องไปที่ไหนต่อไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สมมติว่าเรามีไข้จะไปโรงพยาบาลนะคะ จะไปหาคุณหมอเนี่ย เราจะดำเนินขั้นตอนอย่างไรต่อนะคะ พยาบาลเลยคิดกลับกันว่าเอ่อถ้าเป็นผู้ป่วยเนี่ย หรือว่าผู้รับบริการที่เขาป่วย หรือว่าเขาค้นพบว่าตัวเองเป็นโรคใดโรคหนึ่งเนี่ย เขาจะหาข้อมูลจากที่ไหนนะคะ หรือว่าจะดำเนินการอย่างไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไปเอ็กซเรย์ หรือว่าไปตรวจตา หรือว่าตรวจตาเบาหวานนะคะ หรือว่าตรวจมวลกระดูก มีขั้นตอนอย่างไรนะคะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ของพยาบาลใส่ใจนะคะ ที่อยากจะทำเพจหรือว่าช่อง YouTube พยาบาลใส่ใจขึ้นมาค่ะ เพื่อเป็นช่องในการให้ความรู้นะคะ หรือว่าเป็นช่องในการให้ข้อมูล หรือว่าช่วยในการกระจายข่าวสารนะคะ เพื่อให้ผู้รับบริการเนี่ยเข้าถึงต่อการรับบริการมากขึ้นนะคะ หรือว่าเข้าถึงต่อข้อมูลในการรักษานะคะ ด้วยยุคที่ทันสมัยมากขึ้นนะคะ แต่ละคนมีมือถือที่เราใช้นะคะ เราก็สามารถดูข้อมูลได้เลยค่ะ ว่าเราควรจะไปรับการรักษาอย่างไร หรือว่ามีการเตรียมพร้อมอย่างไรค่ะ ก็เลยเป็นจุดนะคะที่ทำให้พยาบาลอยากทำช่องพยาบาลใส่ใจขึ้นมาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ มีผู้รับบริการหนึ่งท่านนะคะ เข้ามากอดพยาบาลค่ะ เขาบอกว่าจำเสียงพยาบาลได้เลยนะคะ หรือว่าโทรมาที่ห้องตรวจโรคผู้ป่วยนอกนะคะ ได้ยินเสียงพยาบาลนะคะ เขาก็จะแจ้งมาเลยค่ะว่าเคยดูในคลิปพยาบาลใส่ใจนะ หรือว่า มาที่โรงพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะพูดเสียงออกไมค์หรือว่าประกาศประชาสัมพันธ์นะคะ ผู้รับบริการก็จะเดินเข้ามาหาเลยค่ะ แล้วก็จะ ขอบคุณที่ทำคลิปพยาบาลใส่ใจนี้ขึ้นมานะคะ ก็ทางพยาบาลใส่ใจก็ขอขอบคุณผู้รับบริการทุกท่านนะคะ หรือว่าผู้ที่ติดตามช่องทางของเราทุกๆทางนะคะ ที่ให้กำลังใจเราไม่ว่าจะเป็นในข้อความในข้อคอมเมนต์นะคะ หรือติดตามในเพจพยาบาลใส่ใจทางช่อง Facebook นะคะ หรือว่าช่อง YouTube ของเรานะคะ ซึ่ง บอกได้เลยว่าเป็นกำลังใจสำคัญนะคะ ในการที่ทำให้พยาบาลใส่ใจเนี่ย บางวันเราไม่ได้มีเวลาที่จะ อย่างทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ เราจะทำงานประจำทุกวันกันเลย ไม่ว่าจะเป็นเช้ายันเย็นนะคะ เราก็จะอยากสละเวลานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสักครึ่งชั่วโมงหรือว่า สิบห้า นาทีนะคะ เพื่อมาถ่ายคลิปนะคะ เพื่อให้พี่ๆน้องๆนะคะ ที่ติดตามเราได้ชมกันนะคะ หรือว่าได้ทราบข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ ทางการพยาบาล หรือว่าการดูแลตัวเองนะคะ หรือว่าความรู้รอบๆตัวนะคะ ที่พยาบาลเสนอไปหรือว่าได้ทำมานะคะ ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามและก็ให้กำลังใจเรามากๆเลยค่ะ ทางเราก็จะผลิตคลิปดีๆ หรือว่าข้อความดีๆ เก็บความรู้ดีๆมาฝากทุกๆท่านเช่นเคยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปของเรานะคะ หรือว่าอยากคอมเมนต์หรือว่าเสนอแนะตรงไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์ลงในข้อความนะคะ พยาบาลใส่ใจจะอ่านนะคะ แล้วก็ตอบข้อมูลเองนะคะ หากข้อมูลอันไหนที่เราไม่สามารถจะตอบได้นะคะ เราจะพยายามหาข้อมูลมาให้ไม่ว่าจะเป็นถามคุณหมอที่โรงพยาบาลนะคะ หรือว่าแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ เพื่อมาตอบข้อมูลให้ผู้รับบริการนะคะ เป็นการเข้าถึงการบริการอีกช่องทางหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปของพวกเราฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ จากพยาบาลใส่ใจค่ะ